สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการเปิดกล่องวันแม่นะคะ ทั้งหมด ห้าร้อย กล่องนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีมีปีกวันแม่นะคะ แล้วก็มีปีก angel มีประดับร่มนะคะ มือหัวใจ หลังกีตาร์ประดับหัวใจนะคะแหวนอมยิ้ม แล้วก็มีเสื้อมีมือนะคะ แล้วก็จะมีมีอะไรนี่ ชิ้นส่วนเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็มีเปลี่ยนแลถอดแก้ว แล้วก็ potion เนาะตั้งร้านเข็มฉีดยานะคะ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ ห้าร้อย กล่องนะคะ จะได้ปีกวันแม่หรือว่ามือวันแม่ไหมนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็คือมันเปิดได้ทีละกล่องหรอคุณผู้ชมเนาะคือทีละกล่องนะคะ ไปเลยค่ะ กล่องที่หนึ่งโอ้ยสองเอาหนูคือเอาคือคือเกลือแท้อุ้ยถอดแก้วสามหรอว้าคุณผู้ชมเสื้อมาแล้วหนึ่งหนูอยากได้ ฉันอยากได้ปีกกับกับมือหัวใจอย่าเธอ เปลี่ยนแลช่ำตั้งร้านช่ำอุ้ยชิ้นส่วนเหรอเนี่ย เธอโอ้ยเปลี่ยนแลช่ำว้ายหลังกีตาร์หัวใจล่ารักคุณผู้ชมขอปีกมันแม่หน่อย ปีกมันแม่ไม่งั้นก็มือหัวใจเธออ๋อเปลี่ยนแลกระถอนแก้วช่ำชิ้นส่วนช่ำโอ้ยมันต้องมีขึ้นมาเนาะถึงจะได้ของเนาะคุณผู้ชมเนาะอุ้ยคุณผู้ชมอุ้ยในแพ็คยาคุณผู้ชมว้ายมือ super mom เหรอ มือ super mom คือ คือฉันอยากได้มือหัวใจไงเธอกับปีกมันแม่อะขอหน่อยสักชิ้นได้ปะขอหน่อยได้ปะสักชิ้นหนึ่งเธอห้าร้อยกล่องเลยนะเธอคุณผู้ชมมันจะมาไหมก็คือคลิปนี้ประมาณว้ายว้ายคุณผู้ชมมาแล้ว พี่มาร์คปีกมันแม่มาแล้ว พี่มาร์คปีกมันแม่ มาแล้วเปิดไปเท่าไหร่สี่สิบแปดกล่องพี่มาร์คได้ปีกมันแม่แล้วว้ายไหนไหนไหนใส่ใส่ใส่ก่อนค่อยมาถ่ายต่อคุณผู้ชมพี่มาร์คหนูขอใส่หน่อยนะหนูขอใส่หน่อยนะคะพี่มาร์คตัวไหนเอ่ยตัวอ้วนหญิงเหรอพี่มาร์คขอปล้นขอปล้นเปลี่ยนแลชิ้นหนึ่งนะคะพี่มาร์ค ว้าย สูมันก็สวยแท้พี่มาร์ค พี่มาร์คจะขายให้หนูไหมเนี่ยหนูอยากได้อ่ะ แล้วถ้าผมเมจิกสีชมพูเข้านะโอ้ย สูมันคือความฝันกระเทยเวอร์ พี่มาร์คไปทำงานแล้วซึ่งไม่ตอบด้วยซ้ำ คุณผู้ชมมาเอาสักสามชิ้นไปเลยมาคุณผู้ชมมาไปต่อไปต่อ เอาสักสามชิ้นเนาะ ว้าย มาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวส่งพี่มาร์คดูก่อนนะพี่มาร์คดูก่อนว่าได้ปีแล้วหนึ่งนะคะพี่มาร์คคุณผู้ชมไปต่อ ไปกันต่อ ขออีกสักชิ้นสองชิ้นได้ไหมเธอ เธอ ของอีกสักชิ้นสองชิ้นได้ไหมเหลือยังเหลือมือวันแม่นะเธอ เธอฉันขอมือวันแม่ได้ไหมมือหัวใจอ่ะ ฉันอยากเป็นผีบ้าชมพูอ่ะเธอ อุ๊ยเธอ แกคิงไม่ยืมบอกไม่ พี่มาร์คไปทำงานแล้วนะพี่มาร์คบอกว่าทำงานแล้ว คุณผู้แชร์มันจะมาอีกสักชิ้นไหม หนูขอปีกให้แม่สักชิ้นลูกอีกชิ้นหนึ่งก็ได้หรือว่าเป็นมือก็ได้ลูก อุ๊ยก็คือเกือบได้ค่ากล่องคืนแล้วใช่ปะเมื่อวานเขาเขาไปบนมากี่บาทคุณผู้แชร์ปีกวันแม่นี่ พี่มาไปซื้อมากี่บาทคะห้าร้อยกล่อง คุณผู้แชมมา ไปกันต่ออุ๊ยคุณผู้แชมเจ้าหนึ่งร้อยกล่องแล้วแต่ได้ปีกมาแล้วชิ้นหนึ่งคุณผู้แชมเลิศนะ เลิศนะ ขอมือหัวใจหน่อยเธอคือของแต่งในนี้มันสวยเยอะอยู่นะแต่ไม่มีใครเปิดได้อ่ะ เธอ เธอขอ อุ๊ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้หัวใจ คุณผู้ชมหัวใจอะไรอ๋อไอหัวใจที่ฉันใส่นี่ไงอ๋อมันคือหัวใจที่ฉันใส่ โอ้ยเธอ ฉันตื่นเต้นจังเลย ขอปีกหน่อยขอมือหัวใจหน่อย อุ๊ย เข้าไปที่ร้อยยี่สิบกล่องแล้วคุณผู้ชมร้อยยี่สิบกล่องแล้วร้อยยี่สิบกล่องแล้วร้อยยี่สิบกล่องแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบกล่องแล้วคุณผู้ชมอุ๊ยมือ ได้มือนะคะคุณผู้ชมได้มือนะคะ เมื่อมันจะเสร็จทันบอกไม่คุณผู้ชมสิบสี่นาที หนึ่งสองสาม คุณผู้ชมเปลี่ยนแลกับถอดแก้วคือฉ่ำมาก พี่มาร์คไม่อ่านแชทหนูเลยอะ คือส่งปีกไปให้ดูก็ไม่อ่านแชทหนูเลยพี่มาร์ค อ้าวทำไมเงียบจังคุณผู้ชมลองลองแบบลองรีรีตัวดูไหมคุณผู้ชมรีตัวไหม คุณผู้ชมมาลองเปลี่ยนลองรีตัว มาคุณผู้ชมมา ขอขอหน่อย อุ๊ยเปลี่ยนแหละอุ๊ยมืออุ๊ยคุณผู้ชมมือสามแล้วมือสามแล้ว เข็มฉีดยาก็คือพร้อมเบลเจ็ดสิบเบอร์ หนูปีกสิปีก มือหัวใจ มือหัวใจกับปีก มือหัวใจกับปีก แบบอมยิ้มก็ได้หนูก็สวยอยู่ แบบอมยิ้มก็ได้เธอ มือออกมาแล้วมือหัวใจแหม่อยากได้มือหัวใจแหม่พี่ อยากได้มือหัวใจแหม่ มือหัวใจสิลูกโอ๊ย ทำไมมันเงียบจัง มือหัวใจมือหัวใจ ปีกมันแม่ก็ได้อะเอาปีกมันแม่ ปีกมันแม่ ปีกมันแม่ ปีกมันแม่โอ๊ย ปีกแองเจิลก็ได้อะ ปีกแองเจิล แหมนอมยิ้ม ประดับล่ม ปีกมันแม่ โอ้ยหนูจะสองร้อยกล่องละเด้ เปลี่ยนแลถอดแก้วฉ่ำมากคุณผู้ชม ฉ่ำมาก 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 คุณผู้ชมว่าจะได้ปีกเพิ่มไหมคะคุณผู้ชมถ้าได้พิมพ์หนึ่งมาเลยค่ะ ถ้าได้พิมพ์หนึ่ง ไม่ได้พิมพ์สอง แน่จริงก็มาปีกสองอันสิ ขออีกชิ้นหนึ่ง ขอปีกอีกชิ้นหนึ่งโอ้ย อุ้ยนึกว่าชื่อฉันขึ้น ไหน ทำไมมัน คุณผู้ชม มันเงียบจัง แล้วลองปิดอันนี้สิ มา โอ๊ย คุณผู้ชมนานปะห้าร้อยกล่องนานอยู่เนาะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้าเราเปิดครบนะคะห้าร้อยกล่องเราจะได้อะไรบ้างนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเปลี่ยนแรกับถอดแก้วก็คือ ขายช่ำ เปิดทีละห้าสิบสักรอบคุณพี่มันเปิดได้ทีละหนึ่งอ่ะต้องไปเปิดที่เป็นแบบเข้าห้อง พี พี อ่ะพี่ถึงจะเปิดได้หลายกล่อง ว้ายหลังเอาหลังสองแล้ว คือเราต้องลุ้นให้มันมีแบบมีตรงนี้เด้งขึ้นมาคุณผู้ชมก็คือมันจะได้ของเพิ่มเนาะ วิมือมือสี่แล้ว มือสี่แล้วคุณผู้ชม อุ๊ย ธดา โอ้ยหนูแพ็คยาคือเยอะมาก ใช้ ว้าย คุณผู้ชมได้ปีกเพิ่มแล้ว ปีก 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 ได้ปีกแองเจิลเพิ่มมานะคะ ซึ่งเป็นปีกถึกเนาะ คุณผู้ชมเนาะ นี่นะคะ ตัดมันก็ประมาณนี้เลย เป็นสายถึกเนาะ ก็คือฉ่ำอยู่ อีกสองร้อยกล่องคุณผู้ชม อุ๊ย จะเข้าสามร้อยแล้วหนู แม่ขอปีกอีกสักอันสิ มือหัวใจจะมาให้ไหมเนี่ยคุณผู้ชม มือหัวใจ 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 โอ้ย คุณผู้ชมเริ่มท้อแล้วนะ เริ่มท้อแล้ว หนูมาให้มันชุ่มฉ่ำแม่หน่อยสิ อุ๊ย คุณผู้ชมถอดแก้วนี่ประมาณพันอันแล้วมั้ง คุณผู้ชมสามร้อยกล่องแล้ว ไปกันต่อค่ะ เราไม่ย่อท้อต่อปีกเหมือนแม่ ฉันรอลุ้นชื่อขึ้น จะมีชื่อขึ้นไหมคุณผู้ชม อุ๊ย คือชิ้นส่วนนี่คือ โยกตู้จนมือจนตู้พังคุณผู้ชมก็คือ ได้ออร่าลุงนะคุณผู้ชมเห็นไหม ได้ออร่าลุงนะ รับจ้างเปลี่ยนแลค่ะคุณผู้ชม รับจ้างเปลี่ยนแล รับจ้างถอดแก้วนะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยค่ะ คือฉ่ำมาก หนึ่งร้อยกล่องท้ายเปิดบัคในพีพีเลยครับ เรารู้ชื่ออุ้ยคุณพี่จะดีหรอคะ มันจะ มันจะ มันจะเจ็บปวดไหม หรือว่ามันจะ มันจะดีใจ สักห้าสิบกล่องไหมคะ ตอนสุดท้ายเนาะ สักห้าสิบกล่องเนาะ แล้วก็ไปเปิดทีละสิบเนาะ ห้าครั้งเนาะคุณพี่เนาะ ได้ กุ๊บแซมเหลือห้าสิบกล่องนะ แล้วเราไปเปิดในพีพีนะ อุ้ย หลังพิน หนูไม่ได้มือมันแม่หรอ ขอมือมันแม่หน่อยกับปีกมันแม่อีกหน่อย มือมันแม่กับปีกอีกสักชิ้นน่ะ อีกสักชิ้นเธอ อีกสักชิ้น อุ้ย หลังอีนี่ออกมาเยอะมากสู่ ขอ ขอปีกมันแม่หน่อยกับหลัง เอ้ยไม่ใช่หลังสิ มือมันแม่ มือหัวใจกับปีกหัวใจมันแม่ อุ้ย คุณไม่ใช่อีกสามสิบกล่องก็จะหมดไปแล้วนะคะ สี่ร้อยกล่อง เดี๋ยวเราไปท้าทายหน้าเมื่อกันคุณผู้ชมเนาะ โอ้ยทำไม คุณผู้ชมเริ่มละเริ่มละเริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่ใช่ เริ่มไม่ใช่เรื่องเล่นๆละคุณผู้ชม ขอปีกอีกสักชิ้น ขอปีกอีกสักชิ้นได้ไหม ได้โปรด ท่านปู่ช่วยหลานด้วย ไม่มีชื่อขึ้นเลยคุณผู้ชม ไม่มีชื่อขึ้นเลย ไม่มีชื่อขึ้นเลย ชื่ออยู่ไหนเอ่ยอุ๊ยหลังกีตาร์มาฉ่ำมากคุณผู้ชม เดี๋ยวเหลือห้าสิบกล่องนะคุณผู้ชมเราไปเปิดพีพีนะคุณผู้ชมนะสักสิบทีละสิบนะห้ากล่องห้าครั้งนะคุณผู้ชมนะโอเคไหม เหลือห้าสิบกล่องนั้นเราไปเปิดในพีพีนะคุณผู้ชม อุ้ยทำไมนี่จังคุณผู้ชมมา มาจ้ะ มาจ้ะ อุ้ย มือมันแม่ฉันไม่มาจริงๆหรอเนี่ย คุณผู้ชมมือมันแม่ มือมันแม่อุ๊ยไม่ใช่มืออันนี้หนูมือหัวใจ โอ๊ย อุ๊ยประดับร่มก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมประดับร่มก็ไม่มา แบตอมยิ้มก็ไม่มา อีกสิบกล่องคุณผู้ชมไปสิบกล่อง เดี๋ยวเราไปเปิดแบบทีเดียวทีละสิบเนาะ จะมีชื่อขึ้นไหมนะคุณผู้ชม สี่ สาม สอง หนึ่ง มาคุณผู้ชมมา เราไปเปิดในพีพีนะคะสิบรอบนะคุณผู้ชมนะเออ ห้าทีนะสิบกล่องนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคุณผู้ชมมา ชื่อจะขึ้นหรือ หรือยังไงคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ ว้ายมือหัวใจมาแล้วคุณผู้ชม มือหัวใจมาแล้ว ขออะไรก็ต้องได้อย่างนั้นสิลูก ว้ายมือหัวใจที่ฉันรอคอย คุณผู้ชมมาดูผล ประกอบการวันนี้นะคะก็คือทั้งหมดนะคะห้าร้อยกล่องนะคะคุณผู้ชมก็คือเปลี่ยนแลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชิ้นถอดแก้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสองชิ้น แพ็คยาสามร้อยยี่สิบชิ้นคุณผู้ชมแล้วก็มีได้ปีกมันแม่หนึ่งชิ้นนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะนี่ปีกมันแม่หนึ่งชิ้นแหวนหัวใจมือหัวใจหนึ่งชิ้นประดับหัวใจมือมือวันแม่นะคะหลังพินเสื้อแม่หนึ่งตัวเปลี่ยนเจนนะคะคุณผู้ชมก็ วิมีอมยิ้มมาชิ้นหนึ่งหรอโอเคฉันไม่ได้โฟกัสเลยฉันโฟกัสแค่มือมือหัวใจ โอเคคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ